พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปออกมากันทั้งนั่งทั้งนอนบาดนี้ เมื่อยล้างถ้วยอยู่วัดที่นี่บ่
มาพักผ่อนแล้ว
ได้พักผ่อนวะ มาปะน้ำได้เด้อ นี่จับถ้วยจับแหกมาได้ทางนี้กะ รอของกินของอยาก ได้ปะ ก้นข่อยบ่ได้พอได้ ก้นข่อยก็บ่ได้น้อย โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ หลังจากล้างถ้วยล้างชาม กระโตกกระเต็นอยู่วัดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ กะหิวบาดนี้ ถ้าให้อันไปให้ลุงจ้อยเพิ่นไปซื้อเผอเนาะ ซื้อเผอซื้อกระเปียก ครึ่งชั่วโมงเลยยังบ่มาอยู่ <laughs> เอาหมากพริกไว้กัดรอถ่าอยู่นี่ นี่ก็รอถ้วย
เอ้า
เอ้า มันยัง
รัด คือว่ารัดเจ้าบ่
<laughs> สั่งว่าแท้
เอาข่าวมานี่นะ นะว่ามีรัดว่าน้องรัดว่าพังดู
ยังได้บาด
จักว่าไปหลอกบ่าวไทยว่า เอาเบิ่งมาพังมึงดู
แม่น
แม่นรัดเฮาบ่วะ
บ่จันคือบ่าวลาวอยู่
เนาะ บ่แม่นลอยว่าจันไปหลอกบ่าวไทย
นะ
ว่าไปที่ประเด็นแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย นอน แม่นนอนสบายดี
สบายดีเด้อ มาฟังข่าวก่อนเนาะ
ใช้ฟังนำแน่
โอ้
เสียงเพิ่นก็บ่ได้ค่อยยินปานใด
อันคลิปที่ว่าเพิ่นออกข่าวเป้งๆ นี่บ่
โดย
ยังบ่ได้อยู่บ่ ยังบ่จบกันอยู่บ่ เห็นพ่อน้องเซอร์เพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี่เนาะ แต่ว่าน้อง
น้องรัด น้องรัดอยู่
คนละรัดกันได้พี่น้องเอ้ย มาเรียกว่ากัน
แม่นรัดนี่บ่
เด้ เพิ่นมีรูปออกมาให้เบิ่งอยู่
โอ้ย บ่แม่นข้อย ใครแน่ซั่น โอ้ย ดูโล่งอกเบิดพี่น้องเอ้ย
มีรูปออกมาให้เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยันว่าเป็นรัดเจ้า
ป้า ห่าน ข่อยเลี้ยงหมูกระทะเจ้าบ่เนาะ
ข่อยบ่รู้แล้วเดี๋ยวนี้
ป้าก็ว่าหาว่าข่อยได้ เห็นว่าข่อยชื่อรัดคือกัน บ้านโคกนี่รัดหลายเด้พี่น้องเอ้ย
ชื่อคือกันเนาะ
ชื่อคือกัน
สาวลาวเปิดใจ
คือบัตเตอร์นี่บ่มีผู้ชื่อคือได้
สาวลาวเปิดใจ ไหนได้บัด
ได้คำ 1 บาท
เอ้า อุ้ย คำข่อยก็ได้นำบ่จันผู้ใด ข่อยบ่ได้นำ
อีกมันคือรถเนาะ
เนาะ
ในมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง
เอ้าเฮ้ย
น้องรัฐก็สิได้เงินประมาณครั้งนี้ 240,000 50,000 บาท
เอ้า พ่อน้องเซอร์เพิ่นว่าว่านี่คือว่า 170,000 หนึ่ง มามื้อนี้เป็น 230,000
230,000 สาวลาวเปิดใจพี่น้องเอ้ย
อ้ายก็บ่ประจานดอกนะ
สรุปเรื่องราวเป็นไดแม่งเซอร์บ่ได้ฮู้เลย
ดีแล้วล่ะ
ได้โทรศัพท์หนึ่งเครื่อง มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
หนึ่งคัน สร้อย
สร้อยคออีก
อ๋อ 1 บาท
ป้า เจ้าคืออยู่แม่เจ้าเนาะ
ข่อยบ่ ชื่อรัดชื่อ
ชื่อเพิ่นน่ะชื่อรัด
เนาะ ทองบ่จันให้มา
บ่มีมอเตอร์ไซค์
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 บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นแม่เซอร์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นสาวบ้านโคกบ่ล่ะบ่
เป็นสาวบ้านโคก เพิ่นมีรูปขึ้นมาให้เบิ่งอยู่
ประมาณ 150,000
เปิดใจหนุ่มไทยโดนสาววัยรุ่น สปป. ลาว บ้านโคก สะหวันนะเขต หลอก อ๋อ เพิ่นระบุแบบว่าบ้านโคกเลยนี่เนาะ
เพิ่นมีรูปให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิบ่แจ้งปานใดเนาะ
บ่ เพิ่นบ่ได้เปิดหน้าได้ เพิ่นอันบัง
เพิ่นบังไว้อยู่
ออกมาปุ๊บ ก็เริ่มโอนเงินแต่วันที่ 10 ธันวา ฮอดวัน
ลุงก้อยมาบ่ ลุงก้อย นักกินข้าวเด้นี่
มกราได้ไป 200,000 กว่า
แต่มาพ่อหอมไม่มีว่าป่ะ
มีสลิปโอนเงิน
โอ้ เพิ่นมีสลิปโอนเงินอีก ชื่ออีสังอะนะ
100,000 มื้อวัน
มื้อนั้น ที่เท่าใด 100,000
วันที่เท่าใด
เบิ่งติ
22 บ่
หอมบ่ปะ
ฮะ
อ่ะ ป้อนข้าวเชื่อ
วันที่ 22 มกรา
2
แน่ ป้อนข้าวถ่าลุงก้อยมาซื้อเฟอพี่น้องเอ้ย เพิ่นจบได้แล้วบ่เรื่องนี้ เพิ่นเคลียร์กันแล้วบ่
จักแนวใดยังบ่ได้ฟัง
เป็นอาจสิ
ต่อไปเนาะ
สรุปว่าเรื่องราวเนี่ย
อาจจะจบบ่
ฮ้อน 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 เข้าใจผิดกันบ่ แนวใด
เข้าใจผิดกับสาวลาวบ่ บ่เข้าใจผิดดอกนะนี่แหละเนาะ
จักได้เหอะพี่น้องเอ้ย แม่ยังเชื่อบ่ขอออกความคิดเห็นเด้อ เพราะว่าบ่จักเรื่องราวมันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ส่วนตัวของเพิ่นบ่
เป็นคนบ้านเฮานี่เนาะ
บ้านเฮาเอง
บ้านเฮาเอง กะ โดย <laughs> กะบ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นสิอันนั้นแนวใด
ไปเว้ากันทางใดเนาะ
ไปเว้ากันทางใด
เฮาก็บ่ฮู้
โดย
แล้วแต่เพิ่นนั่น
แต่เจ้าก็ว่ารัดข้อยติ
โอ้ย สงสัยเนาะ ก็เป็นรัด
บอกว่าแล้วบอกว่าสาวรัดเด้อ สาวรัดเด้อ
สาวรัดว่ะ
เอาแล้ว คนละรัดกันได้
กับอันที่ว่าได้ทองคำหั้นนะ ก็สิสงสัย
แต่ทองคำกับน้ำผัวข่อยเนาะ อันว่ากันได้
แต่เพิ่นขึ้นมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ เออ คือสิบ่แม่น
ผัวข่อยซื้อรถใหญ่มาซื้อให้ผู้ ว่าแล้วว่าละ
ข่อยขออนุญาตนอนถ่ากิน
เอาเลย เมื่อยแฮงอีหลีนี่ เฮ็ดงานวัดงานบุญกันพี่น้องเอ้ย
เอาเมื่อยแฮงกะยังสิไปเฮ็ด
แซ่บ ต้มปลาแซ่บ มาเด้อพี่น้อง
ต้มปลาบ่
อันเลือกบักพริกอ่อนถ่าอยู่ ลุงก้อยบ่มาจักเทื่อไปซื้อ
โอ้ย เราอันยันเราถ่าคิวเหิงเนาะ
เอาเข้ากัน
เพราะว่าเพิ่นมีคิวหลาย
ขนาดที่เฮิงเลยกินต้มปลาถ่าได้นี่ แมว แมว แมว
มันมีคิวหลาย
อ่ะ มาพี่น้องเอ้ย ต้มปลา
ต้มปลาก็บ่มีผักเลยติ
หอมอยู่ มา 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 ถ่าลุงเตอร์ ลุงเตอร์ ลุงก้อยโทรหาแล้วหาปะเตอร์
โทรจังน่ะ บ่มีโทรศัพท์
เอา เราบ่ได้มีโทรศัพท์บ่ บ่ได้เอาไปบ่
โทรศัพท์เราเบิดแบต
ข้าวก็เต็มติ๊บ ยังไปซื้อเฟออยู่
เนาะ
บ่ ตอนแรกอะมันบ่มีแนวกิน
ก็บ่มีแนวกิน ได้กินนั่น ได้กินกับต้มปลานี่ก็พอละ
ทางวัดเพิ่นก็ยังซุ่มบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มหัวแจกอยู่
กองประชุมมื้อนี้
โดยกองประชุมเรื่องบุญเรื่องศีลบ้านเฮาแหละเนาะ
เฮาแล้ว
แต่ว่าเฮาแล้วก่อนเพิ่นแหละ
เพิ่นซุ่มนำหลังเฮาเด้
โดย เพิ่นนั่นเนาะ เอาล่างก็ต้องเอาบ่ เอาบ่
กินกับมัน
น้องเชย เชยกระดิ่งอยู่หลังพู้น
เอิ้นมาป้อนก่อน ใส่แป้งนัวแล้วบ่ ทันได้ใส่อยู่
ได้ปลามาใช่ค่ะ แซ่บๆ แล้วว่าสิเมื่อเปิด
กินแลบซ้ำระวังอันก้างนะ ก้าง
แล้วว่าสิเมื่อเปิดห้านโลด กินข้าวก่อน กินเฟอก่อน
ยันละถาคิวหลายได้น่ะ
แม่ แต่ว่าอยู่ยังไง
คิวยาวไปจ้ะ
อ่ะ ขึ้นแล้วแล้วฮะ
เนี่ยเดี๋ยวบ่ตั้ง
แล้วแล้วลังขึ้นบ่ได้ ประชุมหยังเด้เนาะ สมาคมผู้หญิงเพิ่นพุ้นล่ะ
รื่องบุญเรื่องกินนี่แหละ
จะสิออกมาเป็นรูปแบบใดได้พี่น้องเอ้ยถ้ามาเบิ่งมาชมกันเด้อใกล้สิฮอดได้เนาะวันจันทร์บ่เพิ่นว่า
คือได้ยินว่าวันจันทร์ประมาณนั้นแหละเพิ่นว่า
นี่ยังมื้อนี่ วันยังมื้อนี่วันพุธบ่
มื้อนี้วันพุธ
พุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์โอ้ยละมืออีกได้พี่น้องเอ้ย
มื้อที่สี่ที่ห้าก็แม่นบ่
โดยใกล้อะ
ใกล้แล้วเนาะ
เตรียมมาละกะเตรียมแต่ปีนี้บ่มีโรงทานเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่อาหารตา
บ่มีบ่ปี
บ่มีอาหารท้อง
นั่นน่ะก็ถามอยู่ว่าน่ะบ่มีดอกเพิ่นบ่ได้เห็นเพิ่นเว้าที่ใด
ไผ
ตู้นานเฮาแหละ
บ่มีเนาะ อ๋อแมว
แมว
<laughs> แมวบางกล้องค่ะ ถ้าว่าทางเฮาบ่มีโรงทานนี่ พี่น้องคนที่ค้าขายของกินของอยู่นะพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิดีใจเด้ เพราะว่าเพิ่นจะได้ขายดีเด้เพิ่นได้ขายดีแต่ว่าเฮามีโรงทานเนี่ยโอ้เพิ่นนั่งน้ำลายเหยอยู่ได้บ่ได้ขายของ
<laughs> เพิ่นได้ขายเครื่องบ่ ว่าเนาะอะไรกันได้
<laughs> เอาคือปีกายนี่เด้ เสียงรถลุงก้อยจัง
มันเพิ่น ได้ของท่านอันของนั่นหลายแล้วติ
เอารถถีบไป
เพิ่นได้ของทานเนี่ยเพิ่นบ่ซื้อกินเด้เพิ่นก็เลยบ่อยากให้เฮาแจก ปีนี้เพิ่นสิดีใจอยู่
อ้าวถ่ายไปโดน
ลุงก้อยมาแล้ ว นึกว่าเป็นเพอเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำปันบ่ ป้าคือจะกินคือจะถ่ายเฮิงแฮง
กินน้ำกันลูกกินน้ำกันลูกกินกัน
ไอเตอร์กินจนเบิด
ลูกก่อนข่อยก็ได้
จนเบิดเลย
เออ
เอาไว้เอาไว้
คือสิถ่ายเฮิงแฮงอะดิ
น้องเชื่อบอกกินน้ำปั่นนะลูกเป็นไออยู่เป็นหวัดอยู่
บ่ได้ได้กระปุ่นนะเบิด
เอ้า
ยังอันนะเปิดฝาติบข้าว พี่เขาชื่อเพอพี่อ้าเนาะไฟกินเพอนี่ผมเป็นข่อยได้เพอนี่
เนาะ
ข่อยสั่งกระปุ้นได้
เราคือช่างเพิ่นนะ
เอา
น้ำเชิญ
ได้เป็นพวงมาบัดนี้
ว้าวมามามาอู้
ป้ายลูกป้าย
บางทีก็เลือกถ่ายอยู่ มาพี่น้องเลยโอ้ปกติเพิ่นกันไหลลงพักมาได้
พอดีแก้มเลยบ่
สวัสดีลุงก้อย
เอาเฮ้ยเอาไป
ซื้อเพอสามธงได้พักธงเดียว
ยัง
กะปิไหล มาเด้อพี่น้องเด้อกินเพอเด้อ
ได้แต่อันได้เผยถุงนึงบ่
ด้วยกินอยู่บ่
เปิดตัวหนึงกระเปียกตัวหนึงร่อนหนึง
ปุ้นเลยจ้ะ
กระปุ่นบ่มี
ปุ่นหมูนี่
อ๋อหมูปุ้นบาดนี้สั่งปุ้นไป
กระปุ่นเบิดก็สำมึง
ว่าปุ่นสองแล้วหมู
พออยู่บ่
อ่ะจับนะ
เอาไปแล้วแรกของไผ่ของเฮาอันกินนี่ได้เฮา
บัว อ่ะน้องกินกัน
มีน้ำใจมันทอด
เอาใส่ให้เด็กน้อยเด้
แม่ครัวเพิ่นล้างถ้วยกินนี่ก็บ่มีน้ำกินทำเนาะ โอ้ยโอ้ยอยู่
ฮ้อนติ
จ้า อุ้ยเดือบ่อันนี้อู้ลุงก้อยใช้เงินบ่เป็นนี่มีเดือมาอีก ขอบใจนะลุงก้อย
ได้ ตั้งหลายอย่างกะติ ได้ตั้งหลายอย่างกันเรือมาอีก
นี่มาเบิ่ง ดู
มามามากินเพอบ่อันนี้
ไอ้ดัดออกมา
อันนี้ของปาเตอร์
ไปดูน้ำแม่ปะ
ลุงก้อยเป็นคนปรุงมาบ่
ต้มอยู่ลูก
ไอเตอร์จะกินอยู่พุ่นบ่
เลยกิน
นึกว่ากินอยู่พุ่นนะ
ลืมบอกว่าให้เอาอันตะเกียบมาว่ะ
บ่เอาเปียก บ่อันนี้ใช้พริกแม่เปียก บ่
เอา
กินดอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ลงเลยละ
กินได้ไหมกินกับเปียกไง
มาขอ
จะพูดก็อยากแท้
เอาบุญ
บ่กินบ่จ้ะ
นี่นะกินเลยเตี้ยไป
บ่กินบ่ มาสบายดีป้าดุ้งแม่นี่เนี่ยป้าดุ้งสิลูก
บ่วงหาวเลย
เดี๋ยวแบ่งให้
เนี่ย สบายดีโดยไป สบายดี
สบายดี
ปันในเตี้ยกินได้ไหมปันน้องดิ้นเนี่ยลูก
ถ้วยเท่าไรนี่บ่ลุงกอยบ่ เราขายถ้วยเท่าไรเลยนี่หลายแท้นี่
วันนี้ได้ปันนะ
20,000 หมดก่อน
เฟือราวพี่น้องเอ้ย
ฮะ
20,000บ่
ซาวบ่ เฟือราว
เต็มถ้วยสิ
20,000
กินเลยจังเมื่อ
กินบ่นะ
สบายด
โดยปรุงมาแล้วบ่ลูก
ี
ตัวมาพี่น้องมากินเพิ่ม
ซิมมาก่อนเด้อ
บ่กินบ่เอ้ยนะ
กินกิน
เอาไปกินน้ำกันนะลูก
เพชรน้องชอบกินเมื่อไรเด้อเพชร
เปียกนี่บ่ได้เผ็ด
เนี่ย กะปิ
ไปเอาไปกินน้ำกันก็มา
เร็ว
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไม่ลุกไม่ใช่
ลุงไปออกไปกินเองลูกลุงนะไงนะ
เอาไปกินนะกินนะ
เราไปกินแล้ว
เอาบ่วงให้น้องแน่
กินบ่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อตะเกียบกระบอกมา
มาเริ่มบอกกิน
เร็วเอาบ่วงน้ำเฮานะกินให้น้องกินน้ำ
กินเปรียบ
เพอสามถ้วยแบ่งกันกิน
กันกิน เออแซ่
กะปิไหล
ไม่เป็นเผลอได้ร่อนได้
อ้าวข่อยเป็นเพอบ่
อืม
เอ้า
เพิ่นได้เพอ
ข่อยว่าบ่มักเพอข่อยให้จับเพอก่อนข่อยบ่จักเลย
ชิมมัน
มา
ปรุงไว้ชิม
เผ็ดเนาะ
ยังคือได้น้ำตาล
ใส่น้ำตาลก้อนมา
ลุงเสือเดี๋ยวให้นิดหน่อยนิดหน่อยหมูกิน
ไอ้พริกกับเผ็ด
เผ็ดเดี๋ยวลุงกอยปรุงบ่เพื่อลูกหลาน
เนี่ย
เผ็ดถ้วยนี่บ่ได้
เปียกได้ไม่ใช่
นี่มาพริกกัดพี่น้องจับกะปิกะปิออกมา
ว่าหายมาก
กะปิอะไรเอาไว้ได้ปะเตอะ
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าให้นะป้าชิ
ยังไปกินข้าวเช้าได้เลยตื่นมากับแม่นว่าป้าเตอร์โทรไปบอกว่าลงมาล้างถ้วยวัด
เอามา
ก็เลยลงมาเลย
มันเผ็ดได้นั่นน่ะ
เพชรตัวน่ะอันนี้เพชรแม่ป้า
ไม่ เอาเพอบ่
เอาข้าวเปียกป้า
มาพริกพี่น้องกะปิ
เนี่ยป้าอีกนะ
ป้าเอาค่อยเอา
ก่อน
ปิออกมา
ข้าวเปียกอีกพอไป
กัดว่าพี่ไงตา
ป้าแล้วมันสั่งรถอีก
สั่งไม่ได้กินน้ำตาลพวกดิ
ตามไปตัวพวกว่า
คนสั่งได้กินคนกินไม่ได้สั่งว่ะ
หิวหิว ข้าวเช้าเจ้ากินกับยังค่ะ
ตำทั่วค่ะนะ
โอ้กินข้าวเช้ากันแน่สเนาะ
ได้เกลือก่อน
น้องเชอก็ยังไม่ได้กินเลยข้าวเช้ากับแม่ เป็นกินต้มปลาข้ามนึง
กินนี่นะมัน
บ่เผ็ดบ่จ้ะ
มันขึ้นอ่อน
ย่าแล้วบ่
เราบ่ายไปอ่างที่น้ำซึกว่ายา
จัดดิ
ถ้าเดิน
หายระยะ
เดี๋ยวได้จะเนาะ
ใส่น้ำ
หายระยะเนาะ เผากันว่าแต่เทื่อก็ยังบ่ยาอยู่
ไปยังต่อบัดนี้เจ้า กำแพงบ่
ว่าสิก่อแพงนะ
โกยปูนไว้แล้วก็พอดีว่ายังพอประกาศลงให้ร่างถ้วยก็ปะเลยไม่แห้งเลยบ่ปูนเจ้า
สิเทเสามันไม่ใช่เนาะ
เช้านั่นแหละ
สมเสามันซื่อ แทนอนบ่ได้เฮ็ดได้ใหม่อีก
ใส่แล้วแล้วบ่
ยัง บ่แล้ว นี่ อะไรที่หาดมเนี่ย
เอาบ่ตัดบ่
ไม่ก่อยบ่จ้ะ
เอายัง
อ่ะ
ยังไม่ลงไปเบิ่ง
เอาแม่ป้าบ่น้อยไง มันอย่างคือเก่า
กินเพอติไม่ได้กินเพอแต่หึงเลย
แม่ปกติบ่ค่อยกิน
กินก็กินร่อน
เส้นเฟอร์นี่คือเส้นเล็กนะพี่น้อง
กินกระปุก
นี่ร่อน
มีคนว่าเส้นยังเส้นร่อนคือกัน
เส้นวุ้นเส้น
แม่เนาะเส้นร่อน
แซ่บเจ้า ตัวงัวให้น้ำกินบ่เอางัวให้น้ำเอาน้ำให้งัว
กินเฟอแล้วตู้เด้อ
เรานัก
เฟอเหรอ
คือว่ามันขึ้นมากินอยู่เทิงพี่นะหิวมันลงไก่แฮะ
อาจารย์หิวครู
เป็นลมก่อนแน่
อ่านเพื่อนก็ได้เยอะไปหิวมาแต่เพื่อนพวกกัน
คือด่ามัน คือด่าว่า
เดี๋ยวมาแต่เพื่อนนะไปแล้ว
ลูกก้อยเอามาน้ำนะเดี๋ยวเอาน้ำใส่
นี่
ตัวนั้นบองมันหวานตัวนี้เอาเลยค่ะไปใส่น้ำ สวย20,000บ่เลยนี่ไปไป
เอา
20,000กับ40 บาทเนาะ
เต็มถ้วยดิ
เอาไปนั่งกินเตียงไปใช่ไหม เธอกินสบายไป ถือได้ปะ
อยู่ไทยกับ40 บาทอยู่ลาวเฮา20,000ไปกินน้ำ
แป้งเนาะไอ้นี่เนาะ
โลกมันยังกระแพงขึ้นแพงขึ้นมาเนาะ
วางแล้วขายเปิดบางหันนั่น18,000
คอยบอกให้เอ้ยนางขายอยู่ไทย ให้สาวนางขายอยู่พี่น้องให้น้องนางเพิ่น ขายเฟอลาวอยู่ไทยหั้นนะให้ส่วนแม่น้องไอติมเพิ่นแบบ ลงทุนขายเนาะคือสิได้ขายอยู่เพราะว่าคนลาวเฮาอยู่ไทยก็ได้เด้พี่น้อง แต่มันก็บ่ค่อยคือกันปานใดกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนรสชาติหั้นนะ คือก็อยากเปลี่ยนบ้านเฮากินอยู่พุ่น
อย่ามาเส้นมันติ
เส้นก็บ่คือกัน ผักอันนี้ก็บ่มีอีกเด้บ้านเพิ่น มีแต่บ้านเฮาผักหอมรวม
กินผักยังค่ะ
หอมด้วย บัวละพาสะระแหน่เพิ่นบ่ได้กินได้กับนั่นเนาะ
คำว่ามี
บัวละพา
ผักรวมบ่มี
บัวละพา
มีแต่บัวละพาอย่างเดียว
อืม
กับถั่วงอกเนาะ
อืม
กินน้ำตกเนาะต้องบัวละพาอยากกินได้
บ้านเฮากินกับผักรวมนี่
บ้านเฮาไปอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เนาะต้องแซ่บ
บ้านอยู่บ้านเฮาอยากกินก๋วยเตี๋ยวไทย มาอยู่ลาวอยากกินเฟอลาว
เฮาก็กิน
อยู่ไทยอยากกินเฟอลาว
เฮาก็กินอยู่พี่เรื่อยเลยว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเลยหอมๆใส่มะระ เตี๋ยวไก่มะระ
เตี๋ยวไก่แล้ว โอ้เผ็ดตัวนี้ บักพริกตัวนี้
กัดบักพริกอยู่บ่ กินอันนี้ก็เผ็ดอ่ะ
อยากกัดบักพริกอ่ะ บ่ อันนั้นมันเป็นหมาก อันเหลืองๆ นี่ ช่วงที่แก่ เรื่องพริกค่ะ
บ่เผ็ด กินบ่ได้ดอก
ผักข้าวแซ่บ
หอมก็กินส้มเนาะ
ชื่อบ่ได้ก่อน
ข้าวทองใช่ไหม
กินเลย
ข้าวทองกินกับอันซุปเห็ด เออ
ยังบ่ได้เบิดอ่ะ
เพอสามถ้วย กินกันเบิดครัว กับบ่เบิด
บ่เบิด ยังบ่หลาย
มันอืดบ่ เผื่อมา
เผื่อลุงก้อยมาจนอืด
มันก็เลยเต็มถ้วย
คนหลายบ่
คนหลาย
ตอนแรกหิวแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย คิดว่าสิสั่งผู้ละถ้วยเนาะ เพราะเพื่อถ่าโดนๆ กลายเป็นว่ามันหายหิว
เป็นยาที่
ตอนเที่ยงมาเนาะ มันคนหลาย
ตอนแรกว่าสินึ่งข้าวกินตอนเช้าอยู่เฮือนกับพ่อน้องเสื้อก่อน บัดเดี๋ยวป้าตื้อโทรมาแล้ว เออ อาบน้ำมาเลย
มีหยังกินอยู่เฮือน
หมู หาหมูกับเจ้าคงให้กินจักเทื่อเดียวบ่ใช่ เป็นอะไรก็บ่อยาก
จะปิ้งกินนั่นแหละ
ผัดกะเพราใส่อัน
บ่มีกะเพราอะ
มาติดเตบอกพวกมันเอามาปลูกอยู่
ก็คืออะไรวะ มีแต่เตรียมตัวเมือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อิ่มเลยนะ
เปิดฮ้านบ่
เปิดฮ้านนั่นแหละ มาแต่เช้าเนาะ โอ้ บ่เห็นป้าเตยเลย ป้าเตยกินนี่
เป็นยากกว่าดอก
จะได้กินนั่นบ่
บ่แล้ว ตอนแรกเจ้าคิดว่าเจ้าสิซดคำน้อยคำน้อยอยู่นะ ให้กล้องบ่เห็นแล้วแต่เฮิง
เราเฮ็ดคำน้อยแต่เฮิง
เออ เฮ็ดคำน้อยแต่เฮิง
จ้ะเนาะ
หมายถึงเห็นได้แล้วบัดนี้ เราเฮ็ดคำใหญ่เลย เฮ็ดคำใหญ่เลย
เฮ็ดคำใหญ่ดิ
ชวนน้องเชอเมือได้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่เมือเนาะข่อยว่า
แล้วเวียกแล้วงานในบัดแล้วเนาะ
มาเปิดฮ้านต่ออีกติ
เปิดฮ้านต่อ มาตากผ้าเพราะตากผ้า
มาพ่อหมู่ปานนี้เนาะ
กาแฟบ่ น้องเชอยังบ่เมือดอก น้องเชอเลย กินกาแฟ
ข้าวเหนียว
เอาสาระพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ มากินเฝออ้างอีกสองมื้อนี้นะ
โดย สบายดีเด้อพี่น้อง
โดย พบกันคลิปหน้าเด้อ น่าสิแวะไปหาแม่ตุ้ยก่อนว่าย่านเราคิดฮอด
สบายดี
โดนแล้ว บ่ได้ไปหาแล้วหลายมื้อแล้ว โดนนะ
ไปถามหาแล้วจักติ
ถามหาแล้ว ย่านของกินแล้วเหลือได้คันดูไฟบ่ได้ไป <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย